ไม่ใช่แผงเตี้ยเหรอ
สิบบาท
ทำไมไม่ยกแผงเลยสิบบาทเอง
ใช่เขาขายทุกวันอยู่แล้ว
เนี่ย เอาเอาผัดอะไรใช้จาก ทุกหนัก ตำน้ำพริกเราก็จ่าย
ไม่เปล่าเลย
คนไม่รู้ไม่แพงเลยห้าสิบก็ห้า
ร้อยจริง หาไม่จริง อันนี้ถูกจริงนะเอามาช่วยกัน ผักเข้ามาจาก
นี่ซื้ออะไรไปมั่งครับผม
ซื้อน้ำ ซื้อไข่ซื้อน้ำมันค่ะ
อ๋อ
ไข่ก็ราคาฟาร์มเลย มี ห้าเบอร์นะครับไข่ สินค้าทุกอย่าง สำหรับ พวกชอบรสจัดๆนี่ครับกะเพราเขาเรียกกะเพราควายหรือยี่หร่า ห้าบาทเหมือนกัน
ค้าราคาถูกมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ อันนี้ก็คือผักสด ปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็มีน้ำด้วยแพ็คละยี่สิบสองบาทเท่านั้นนะครับ ส่วนไข่ไก่ก็เบอร์ศูนย์ราคา
พื้นที่ฟรีไง
อ๋อโอเค
แล้วเขาก็มาขายช่วยช่วยประชาชนช่วยชาวบ้าน ตอนนี้แย่เศรษฐกิจไม่ดี
ใช่ใช่
รับเลย ทุกอย่างเราของสด
มีแถบนี้ห้าบาทแถบนู้นสิบบาท
แต่ผักกำดูหอมกระเทียมไอ้
อันนี้ก็สิบบาท
สิบบาทครับ
เอาให้เต่ากิน
ได้เลย ยาวไปเลยจนกว่าจะเลิกรบจนกว่าเศรษฐกิจจะเข้าที่
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
เริ่มหกโมงถึงทุ่ม
หกโมงถึงหกโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งโอ้นานเหมือนกันเนาะทั้งทุกวัน
ทุกวัน
โอเคก็จะเอาของจากตลาด
เห็นว่ามาเปิดตลาดสดนะครับผม
ครับผม วัตถุประสงค์ที่เปิดก็คือเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับในภาวะเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็ตอนนี้มีการปะทะกันแนวชายแดนกับเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
ทำให้ประชาชน หาเช้ากินค่ำเดือดร้อนมาก
อ่า
ชาวสวนก็ขาดแรงงานเนื่องจากแรงงานต่างด้าวก็ทยอยกลับประเทศนะครับ เราก็จะเปิด นำสินค้าราคาถูกทุกอย่างนะครับ มา แบ่งเบาภาระให้กับประชาชนจนกว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น หรือจนกว่าการปะทะตามแนวชายแดนจะ สงบลงครับ
เห็นว่าราคานี่ คือเอาราคาต้นทุนเลยเหรอครับ
ผักนี่ราคาต้นทุนเลยครับผักเนี่ยอย่างเนี่ยกรัมละสิบบาทนะครับ ผักสิบบาทหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ผักกำก็กำละห้าบาทน้ำดื่มก็ยี่สิบสองบาทนะครับไข่ไข่ก็ถูกเนี่ยไอเนี้ยสิบบาท ครับ ประชาชนเนี่ยครอบครัวหนึ่งสามารถ กินกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถั่วเป็นคะน้าเป็นผักกวางตุ้งนะครับผักเรามีให้เหมือนตลาดสดทั่วไปนะครับเราก็จะช่วยจนกว่า
อ่า
เศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับ
อ่า ครับผม
ก็ประมาณนี้ครับ
ในส่วนตรงเนี้ยเอ่อเห็นเห็นโครงการแล้วเป็นเป็นโครงการที่ดีไหมครับ
อ่าครับก็ถือว่าดีครับก็ช่วยประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะเอาของราคาถูกมาให้เนี่ย
อืม
คนชอบอยู่แล้วนะครับ
ครับแล้วในใน
แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระในการใช้เอ่อ ใช้เงินเนาะ
อืม
ถ้าเกิดมันถูกอย่างเงี้ยกำละสิบบาทอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยกินได้ทั้งบ้านเลย
ครับ อืม
นะครับ
ถือว่าถูกไหมฮะ
กำละกำละสิบบาทเอง ถูกนะครับ
และในในในฐานะเป็นเป็นอ่าสสในพื้นที่อยากจะมีการประชาสัมพันธ์ในในในส่วนตรงนี้ให้ประชาชนรับรู้หรือว่าจะจะไปช่วยประชาสัมพันธ์หาคนมาช่วยมาลงได้ไหมฮะหรือว่าไง
เอาได้เลย ได้เลยเดี๋ยวเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ <laughs> เดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับเพราะว่าเอ่อตรงเนี้ยสิบบาทเองนะครับก็อยากให้ประชาชนมาอุดหนุนแล้วก็หาแผงเข้ามาเยอะขึ้นนะครับถ้าเกิดขายของราคาถูกเนี่ยก็ช่วยให้ประชาชนใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช้เงินน้อยลงนะครับแล้วก็สบายกระเป๋านะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับตอนนี้เศรษฐกิจขาลงด้วยนะครับหาเงินยากก็เป็นสิ่งที่ดีที่มีนโยบายดีๆแบบนี้นะครับก็อยากสนับสนุน นะครับให้ประชาชนเข้ามาใช้จ่ายกันแล้วก็หาแผงช่วยมาลงให้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ